เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆอากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ต้นไม้เยอะครับร่มรื่นเงียบสงบเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ตัวบ้านยังสภาพดีสะอาดครับ ผมเข้าอยู่ได้เลย บ้านยกพื้นได้ถุนสูงครับ ด้านล่างก็ก่อทำเป็นห้องไว้มีห้องด้านล่างด้วย แล้วก็ชั้นบนเป็นไม้ครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ ไม้เนื้อแข็งอย่างดี ไม่แตกไม่ร้าวครับไม่ทรุดโทรม พื้นที่ 2 งานกับอีก 10 ตารางวา ห้องน้ำด้านล่างนะครับ ห้องน้ำด้านล่าง สะอาดสะอ้านครับ ราคาเปิดมาที่ 1,350,000 บาทนั่นเอง บ้านสวนพื้นที่ 2 งาน 10 ตารางวา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยๆ อากาศดีๆ ให้เลือกซื้อเลือกอยู่กันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แปลงนี้อยู่ตำบลจอมทอง อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตำบลจอมทอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ